ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องนิ้วโป้งกันด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องเออที่คิดว่าสำคัญมากๆมากๆเลยสำหรับคนที่ทำการตลาดดิจิทัล หรือว่าเป็น content creator นะคะ
ครับผม
ก็คือเรื่องอัลกอริทึมของ TikTok ในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ มันทำงานยังไงกันแน่ แล้วเราจะแบบทำคอนเทนต์ยังไงให้มันคลิก ให้มันเพิ่มโอกาสให้คนเห็นเยอะๆนะคะ
ครับ
ข้อมูลที่เราจะมาแกะกันวันนี้เนี่ยมีที่มาจากข้อความส่วนหนึ่งในคู่มือเออชื่อว่าเอาชนะอัลกอริทึม TikTok สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เหมือนเป็น guidebook เลย
ใช่ครับ ก็เป้าหมายวันนี้คือเราจะมาทำความเข้าใจแบบว่ากลไกเบื้องหลังมันก่อน แล้วก็เอ่อกลั่นเอาเคล็ดลับที่มันเอาไปใช้ได้จริงออกมาเลยนะครับ
ค่ะ
ใครที่แบบอยากจะปั้นช่อง TikTok หรือใช้ TikTok ทำการตลาดเนี่ย ผมว่าต้องฟังเลย จุดเริ่มต้นสำคัญสุดๆ เลยนะ คือต้องเข้าใจก่อนว่า TikTok เนี่ยเขาพยายามมาก ๆ ที่จะสร้างหน้าฟีด หรือที่เรียกกันว่า for you page เอฟ วาย พี เนี่ยให้มันต่างกันไปเลยสำหรับแต่ละคน
อ๋อ
มันไม่ใช่แบบหน้าเดียวเห็นเหมือนกันหมดนะครับ แต่มันปรับตามพฤติกรรมความสนใจของคนคนนั้นจริง
เข้าใจเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่แกนหลักๆ ของมันกันเลยนะคะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยอัลกอริทึม TikTok มันคือระบบแนะนำวิดีโอ หรือ recommender system ใช่ไหมคะ หน้าที่คือเหมือนคอยดูว่าเราชอบอะไร แล้วก็ส่งคอนเทนต์ที่เอ่อคิดว่าเราน่าจะชอบมาให้ดูในหน้า for you page
ๆ หลักการเป็นแบบนั้นเลยครับ แล้วประเด็นคือมันเรียนรู้ตลอดเวลาเลยนะ จากทุกอย่างที่เราทำบนแอปอะครับ
ทุกอย่างเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ดูคลิปไหนนาน กดไลค์อันไหน แชร์แนวไหน หรือแม้แต่คลิปที่เราแบบปัดทิ้งเร็วๆอะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อมูลให้มันเรียนรู้หมดเลย
โห
เป้าหมายหลักๆ ก็คือทำให้เราอยู่บนแอปให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นแหละครับ การแนะนำวิดีโอที่ใช่สำหรับเราเนี่ย ก็เลยเป็นหัวใจของเขาเลย
น่าสนใจมากค่ะ แล้วไอตัวสัญญาณหรือ ranking signals ที่เขาใช้ตัดสินใจว่าจะดันคลิปไหนให้คนเห็นเยอะๆอะคะ ในคู่มือบอกว่ามีหลายอย่าง แต่บางอย่างก็สำคัญกว่ามากๆเลย
ใช่ครับ ประเด็นนี้สำคัญมากครับ ปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลยนะ มีน้ำหนักมากที่สุด ก็คือพฤติกรรมของผู้ใช้หรือ user interactions อันนี้คือตัวตัดสินหลักๆ เลยก็ว่าได้ครับ
อ๋อ หมายถึงการที่คนดูเขาเอ่อมีปฏิกิริยากับคลิปเรายังไงอย่างนั้นใช่ไหมคะ เช่น
ใช่ครับ หลักๆ เลยคือการดูจนจบ หรือ watch time เนี่ยโอ้โหอันนี้คือราชาเลยก็ว่าได้ครับ ยิ่งคนดูคลิปเรานานเท่าไหร่ ดูจนจบ
อืม
หรือว่าดูซ้ำหรือ rewatch เนี่ย ยิ่งเป็นสัญญาณบวกแรงๆ ให้อัลกอริทึมเลยครับ
อ๋อ ดูซ้ำด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ดูซ้ำยิ่งดีเลยครับ
นอกจาก watch time แล้วก็ยังมีพวกไลค์พวกแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าการกดบันทึกเก็บไว้ดูทีหลัง หรือกดติดตามช่องเราไปเลย หลังจากดูคลิปพวกนี้ก็คือบวกหมดเลย
ถูกต้องครับ ทั้งหมดนี้มันบอกอัลกอริทึมว่า เออ คอนเทนต์นี้มันน่าสนใจนะ มันมีคุณค่านะ คนอยากมีส่วนร่วมด้วย ค่ะ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดมีคนกดไม่สนใจ หรือ not interested เนี่ย อันนี้ก็เป็นสัญญาณลบที่ชัดเจนเหมือนกัน ถ้าโดนกดเยอะ คลิปนั้นก็จะถูกลบการมองเห็นลงไป
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นระบบโหวตให้คะแนนไกลๆเลยนะคะ แล้วปัจจัยที่รองลงมาล่ะคะ
ปัจจัยอันดับ สอง นะครับ ก็คือข้อมูลในตัววิดีโอเอง หรือ video information อันนี้คือสิ่งที่เราแบบว่าใส่เข้าไปเพื่อช่วยให้ TikTok เข้าใจว่าคลิปเราเกี่ยวกับอะไร
อ๋อ หมายถึงพวกแคปชั่นที่เราเขียน ใส่คีย์เวิร์ดพวกแฮชแท็กที่เราติด หรือว่าเสียงเพลงที่เลือกใช้ เอฟเฟกต์ต่างๆ นานา หรือแม้แต่การที่เราไปเกาะหัวข้อที่กำลังฮิตๆอยู่ตอนนั้น
ใช่เลยครับ ข้อมูลพวกนี้ช่วยให้ TikTok จัดหมวดหมู่คอนเทนต์ได้ถูกทาง แล้วก็ส่งไปให้กลุ่มคนที่น่าจะสนใจได้ง่ายขึ้น
อืม
แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ น้ำหนักมันก็ยังน้อยกว่า user interactions อยู่ดี คือต่อให้เราใส่ข้อมูลครบเป๊ะเลย แต่ถ้าคนดูแล้วไม่ชอบปัดทิ้งเร็ว ปัจจัยพวกนี้ก็อาจจะช่วยได้ไม่มากเท่าไหร่
แล้วปัจจัยสุดท้ายล่ะคะ ที่เขาว่ามีผลน้อยสุดเลย
อันนั้นคือข้อมูลผู้ใช้กับอุปกรณ์ครับ หรือ user information เช่น ภาษาที่ตั้งค่าในแอป ประเทศที่อยู่ หรือว่าใช้มือถือรุ่นไหน iOS หรือ Android อะไรแบบนี้ครับ พวกนี้เอ่อผลน้อยมากครับ ถ้าเทียบกับ สอง อันแรก
โอเคค่ะ ชัดเจนเลยว่าหัวใจหลักจริง ๆ ก็คือการสร้างคอนเทนต์ที่ทำให้คนดูเขาชอบ แล้วก็อยากมีส่วนร่วมด้วยจริง ๆ ทีนี้มาถึงส่วนที่น่าจะเอาไปใช้ได้เยอะสุดแล้วค่ะ คู่มือนี้เขาให้เคล็ดลับมาตั้ง เก้า ข้อเนี่ยสำหรับการทำงานกับอัลกอริทึม TikTok ปี สองพันยี่สิบห้า
ครับผม
เอ๊ะ หรือเราลองจัดกลุ่มดูไหมคะ เหมือนอ่านอ่านๆดูแล้ว เคล็ดลับพวกนี้มันจะเน้นอยู่สัก สาม เรื่องหลักๆ หรือเปล่า คือ หนึ่ง. การดึงความสนใจให้ได้เร็วๆ สอง. การสร้างคอมมูนิตี้ที่ใช่ของเรา แล้วก็ สาม. การใช้เครื่องมือต่างๆ ของแพลตฟอร์มให้เป็นประโยชน์
เออ เป็นการจัดกลุ่มที่น่าสนใจครับ ช่วยให้เห็นภาพรวมได้ดีเลย ลองมาลงรายละเอียดทีละกลุ่มกันดูครับ
ได้เลยค่ะ กลุ่มแรกนะคะ การดึงดูดความสนใจ ข้อที่แบบสำคัญสุดๆ ในกลุ่มนี้ น่าจะเป็นเคล็ดลับข้อ สอง เลยคือ ดึงคนดูให้อยู่ใน สาม วินาทีแรกให้ได้ หรือ The Hook เนี่ยทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นคะ
อ๋อ เพราะว่า watch time เนี่ยแหละครับ คือทุกสิ่งอย่างเลย ถ้าเราเกี่ยวคนดูให้หยุดนิ้วไม่ได้ใน สาม วินาทีแรกเนี่ย โอกาสที่เขาจะดูต่อจนจบก็น้อยลงเยอะเลยครับ เราต้องเปิดคลิปด้วยอะไรที่มันแบบ hook น่าสนใจทันที อาจจะเป็นคำถามที่มันจึกๆโดนใจ ภาพที่แบบว้าว หรือบางทีก็เอาตอนพีคมาเปิดเลยก็ได้
อย่างถ้าเป็นธุรกิจเวย์โปรตีนก็อาจจะเปิดด้วยภาพ before after ที่แบบเห็นผลชัดๆ หรือคำถามตรงๆ เช่น กินเวย์แล้วท้องอืดเหรอ อาจจะเป็นเพราะ
ใช่ครับ
ส่วนถ้าเป็นคอนเทนต์ดูดวงก็อาจจะเปิดด้วยคำถามจี้ใจเลย เขายังคิดถึงคุณอยู่ไหม หรือเลือกไพ่กองนี้ถ้าคุณอยากรู้เรื่องอะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ ต้องสั้น กระชับ แล้วก็ดึงดูดทันทีเลย นอกจากเรื่อง hook แล้วนะครับ ในกลุ่มนี้ก็ยังมีเรื่องการสร้างคอนเทนต์คุณภาพสูง และเป็นสไตล์ TikTok ด้วย อันนี้คือเคล็ดลับข้อ สี่ นะครับ ซึ่งคำว่าคุณภาพสูงเนี่ยไม่ได้หมายถึงโปรดักชันต้องอลังการงานสร้างนะ แต่คือ
คือภาพต้องชัด เสียงต้องฟังรู้เรื่อง ดูง่ายๆ ใช่ไหมคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือต้องใส่ซับไตเติลเพราะคนส่วนใหญ่ดูแบบปิดเสียงกัน
ใช่เลยครับ เน้นความคมชัด แสงสว่างพอ เสียงฟังชัดเจน ตัดต่อให้มันกระชับ แล้วก็อาจจะลองใช้ฟีเจอร์ของ TikTok อย่าง Carousel ที่ให้โพสต์ภาพหลาย ๆ ภาพในโพสต์เดียว อันนี้ก็ช่วยให้ข้อมูลที่น่าสนใจได้ แล้วก็เพิ่มเวลาที่คนอยู่กับคอนเทนต์เราได้ด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ตัวอย่างร้านอาหารอาจจะใช้ Carousel โชว์เมนูเด็ด หรือขั้นตอนการทำอาหารง่าย ๆ คนทำคอนเทนต์ดูดวงก็ใช้ทำ Pick a Card ได้ดีมาก ๆ เลยครับ
อืมอืมอืมแล้วอีกข้อในกลุ่มดึงดูดความสนใจคือเคล็ดลับข้อ แปด ใช้เพลงและเสียงที่กำลังฮิต อันนี้ดูเหมือนจะเป็นเอกลักษณ์มาก ๆ ของ TikTok เลยนะคะ
มาก ๆ ครับ เสียงเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรม TikTok เลย การใช้เพลงหรือเสียงที่กำลังเป็นกระแสเนี่ยช่วยเพิ่มโอกาสในการถูกค้นพบได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ
ค่ะ
ลองสังเกตจากหน้า เอฟ วาย พี ของเราเองก็ได้ หรือจะเข้าไปดูใน TikTok Creative Center ก็มีบอกครับว่า ช่วงนี้มีเสียงไหนกำลังมาแรง แล้วก็ดูว่ามันเข้ากับคอนเทนต์เราไหม
อย่างเช่นธุรกิจเสื้อผ้าก็อาจจะใช้เพลงฮิต ๆ ตอนทำคลิปลองชุดใหม่
ใช่ครับ หรือช่องให้ความรู้อาจจะเอาเสียงที่กำลังไวรัลมาทำเป็นคลิปสั้นๆ ให้มันดูสนุกขึ้นก็ได้ครับ
เยี่ยมเลยค่ะ นั่นคือกลุ่มแรกนะคะ ดึงดูดความสนใจ ทีนี้กลุ่มที่ สอง การสร้างคอมมูนิตี้ที่ใช่ ข้อแรกที่สำคัญมากเลยคือ เคล็ดลับข้อ หนึ่ง เจาะกลุ่มคอมมูนิตี้ของเราให้เจอ หรือ find your niche ทำไมการหา niche ถึงสำคัญกว่าการทำคอนเทนต์แบบกว้างๆทั่วไปอะค่ะ
เพราะว่า TikTok เขาพยายามจะส่งคอนเทนต์ให้คนที่น่าจะชอบที่สุดดูก่อนไงครับ พอเราชัดเจนว่าเราทำคอนเทนต์ให้ใคร กลุ่มไหนหรือ niche ไหนเนี่ยอัลกอริทึมก็จะทำงานง่ายขึ้น
อืม
เขาก็จะส่งคลิปเราไปให้คนในคอมมูนิตี้นั้นเห็นก่อน ซึ่งคนกลุ่มนี้แหละครับที่มีแนวโน้มจะชอบ จะมีส่วนร่วมกับเราสูงกว่าคนทั่วไปที่อาจจะแค่ผ่านมาเจอโดยบังเอิญ
หมายความว่าแทนที่เราจะทำคลิปตลกกว้างๆ ถ้าเราขายอุปกรณ์ทำกาแฟ ก็ควรเน้นทำคอนเทนต์สำหรับ แฮชแท็ก คนรักกาแฟ แฮชแท็ก โฮมคาเฟ่อะไรแบบนี้ไปเลยเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ หรือถ้าเป็นนักจิตวิทยาให้คำปรึกษา แทนที่จะพูดเรื่องทั่วไปมาก ๆ ก็อาจจะเน้นไปเลยที่กลุ่ม แฮชแท็กความสัมพันธ์ แฮชแท็กปัญหาครอบครัว หรือ แฮชแท็กพัฒนาตัวเองแบบนี้ ก็จะดึงดูดคนที่เขากำลังมองหาคำตอบเรื่องนั้นๆ จริง ๆ มันคือการสร้างฐานแฟนที่เหนียวแน่นขึ้นมาครับ
แล้วมีเครื่องมืออะไรที่ช่วยสร้างคอมมูนิตี้ได้บ้างคะ เคล็ดลับข้อ หก พูดถึงการใช้ฟีเจอร์ Interactive หรือ Interactive Feature
อ๋อ พวก Duets Stitches Live Reply with Video หรือ คิว แอนด์ เอ Feature นะครับ พวกนี้ถูกออกแบบมาเพื่อกระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วม การพูดคุยกันทั้งกับผู้ชมแล้วก็กับครีเอเตอร์คนอื่นๆด้วย
ค่ะ
มีเอ่อชีวิตชีวา แล้วก็สร้างความรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน เป็นชุมชนเดียวกันได้มากขึ้นครับ
อย่างเช่นการทำ Stitch กับคลิปไวรัลแล้วก็ใส่ความเห็นของเราเข้าไป หรือว่าการจัดไลฟ์ตอบคำถามแฟน ๆ แบบสด ๆ เลย
ใช่ครับ หรือการใช้ฟีเจอร์ คิว แอนด์ เอ ให้คนมาถามคำถามทิ้งไว้ แล้วเราก็อัดคลิปตอบ อันนี้ก็เป็นการสร้างคอนเทนต์ที่ตรงกับความต้องการของผู้ชมได้ดีมากๆเลย แล้วสุดท้ายในกลุ่มนี้นะครับ คือเคล็ดลับข้อ เก้า ที่เหมือนจะง่ายๆ แต่ก็สำคัญมากๆ คือเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็สนุกไปกับมัน be authentic and have fun
อันนี้จริงเลยค่ะ สังเกตว่า TikTok เนี่ยไม่ใช่เวทีของความเป๊ะ ความเนี้ยบหรือความเป็นทางการมาก ๆ เลย คนดูเขาชอบความจริงใจ ความเป็นธรรมชาติ ความสนุกสนาน
ถูกต้องครับ ความเป็นตัวตนที่มันชัดเจน จับต้องได้เข้าถึงง่ายเนี่ย เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งบน TikTok เลย อย่าไปกลัวที่จะแสดงด้านตลกๆ หรือเบื้องหลังที่มันอาจจะไม่สมบูรณ์แบบบ้าง มันทำให้คนดูรู้สึกเชื่อมต่อกับเราได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ
ตัวอย่างเจ้าของแบรนด์อาจจะออกมาเต้นตามเทรนด์สนุกๆ หรือครูสอนภาษาอาจจะเล่าเรื่องผิดพลาดตลกๆ ของตัวเอง ตอนเรียนภาษาใหม่ๆ ก็ได้ครับ
ครบถ้วนสำหรับกลุ่มที่ สอง นะคะ สร้างคอมมูนิตี้ ทีนี้กลุ่มสุดท้าย การใช้เครื่องมือของแพลตฟอร์มให้เป็นประโยชน์ ข้อนี้น่าสนใจมากค่ะ เคล็ดลับข้อ สาม บอกว่าทำ SEO บน TikTok เดี๋ยวนี้คนใช้ TikTok ค้นหาข้อมูลเหมือน Google แล้วจริง ๆ เหรอคะ
เริ่มเป็นแบบนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ ครับ โดยเฉพาะการค้นหาพวกสถานที่ สินค้าหรือคำแนะนำสั้นๆ ง่าย
อ๋อ
ๆ ดังนั้นการใส่คีย์เวิร์ดที่คนน่าจะใช้ค้นหาลงไปในส่วนต่างๆ ของวิดีโอเนี่ย ก็เลยสำคัญมากขึ้น ทั้งในแคปชั่น ในตัวหนังสือบนวิดีโอ หรือ text overlay แล้วก็อาจจะรวมถึงในเสียงพากย์หรือ voice over ด้วยครับ
หมายความว่าถ้าเราทำร้านอาหารอยู่ที่เชียงใหม่ ก็ควรใส่คำว่า ร้านอาหารเชียงใหม่ คาเฟ่เชียงใหม่ ทั้งในคลิปในแคปชั่นเลย
ใช่ครับ หรือถ้าเราให้คำแนะนำเรื่องการลงทุน ก็ควรจะมีคำว่า ลงทุน หุ้น คริปโต อยู่ในส่วนต่างๆ เพื่อให้คนที่เขาค้นหาคำพวกนี้ มีโอกาสเจอคลิปเราได้ง่ายขึ้น อันนี้คือการปรับตัวตามพฤติกรรมผู้ใช้ที่เปลี่ยนไปครับ
แล้วเรื่องการโพสต์ในเวลาที่เหมาะสมล่ะคะ หรือ post at the right time เคล็ดลับข้อ ห้า อันนี้ยังสำคัญอยู่ไหมคะ
ยังสำคัญนะครับ เพราะการโพสต์ในช่วงเวลาที่ผู้ติดตามของเราเขาออนไลน์อยู่เยอะที่สุดเนี่ย มันจะช่วยให้คลิปเราได้ engagement หรือการมีส่วนร่วมในช่วงแรก ๆ ได้เร็ว ซึ่งอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีกับอัลกอริทึมครับ
ค่ะ
ควรจะเข้าไปเช็คใน TikTok Analytics ตรงส่วน followers นะครับ เพื่อดูข้อมูลเฉพาะของช่องเราเลย ถึงแม้ว่ามันจะมีช่วงเวลายอดนิยมทั่วๆไป เช่น ตอนเที่ยงหรือหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มอะไรแบบนี้นะครับ แต่เวลาที่ดีที่สุดของแต่ละช่องอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
ตัวอย่างเช่น ช่องสอนออกกำลังกาย อาจจะโพสต์ตอนเช้าตรู่เลย หรือตอนเย็นหลังเลิกงาน ช่องข่าวก็อาจจะต้องโพสต์ทันทีที่มีประเด็นร้อน
ถูกต้องครับ ต้องดูข้อมูลของเราเป็นหลักเลย และสุดท้ายในกลุ่มนี้นะครับ คือเคล็ดลับข้อ เจ็ด ใช้ hashtag ที่ใช่ use the right hashtags คู่มือเขาแนะนำว่าไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แค่ สองถึงสาม อันที่เกี่ยวข้องมาก ๆ ก็พอแล้ว
การเลือกแฮชแท็กนี่มีหลักการยังไงคะ ต้องเลือกแบบไหน
ควรจะผสมผสานกันนิดหน่อยครับ อาจจะมีแท็กที่มันกว้างหน่อยเช่น แฮชแท็กอาหารคลีน มีแท็กที่เจาะจงกับ community ของเราเช่น ลดน้ำหนักเร่งด่วน แล้วก็มีแท็กที่เป็นเรื่องเฉพาะของคลิปนั้น หรืออาจจะเป็นชื่อแบรนด์ของเราก็ได้ เช่น โปรตีนบาร์สูตรใหม่
อืม
การเลือกแท็กที่มันตรงประเด็นเนี่ย ช่วยให้ TikTok ส่งคอนเทนต์ไปถูกกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้น แล้วก็อย่าลืมดูด้วยนะครับ ว่ามีแท็กไหนกำลังเป็นกระแสอยู่บ้าง ถ้ามันเข้ากับเนื้อหาเราก็ใส่ไปด้วยได้ครับ
โอเค ครบทั้งเก้าเคล็ดลับเลยนะคะ พอแบ่งเป็น สาม กลุ่มแบบนี้ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ คือ หนึ่ง. ดึงดูดความสนใจทันที hook คุณภาพคอนเทนต์ เสียงฮิต สอง. สร้าง community หา niche ใช้ฟีเจอร์โต้ตอบเป็นตัวเอง แล้วก็ สาม. ใช้แพลตฟอร์มให้เป็นทำ SEO เลือกเวลาโพสต์ ใช้ Hashtag
เป็นการสรุปที่ดีครับ จะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่การทำตาม checklist นะ แต่มันคือการผสมผสานกลยุทธ์เหล่านี้ ให้เข้ากับเป้าหมายและก็กลุ่มเป้าหมายของเราเอง
ทีนี้นอกจากสิ่งที่ควรทำแล้วมีอะไรที่ไม่ควรทำบ้างคะ แบบว่าคอนเทนต์แบบไหนที่ TikTok ไม่ชอบ หรืออาจจะโดนลดการมองเห็นไปเลย
หลักๆ เลยนะครับ ก็คือสิ่งที่มันขัดกับหลักเกณฑ์ของชุมชน หรือ Community Guidelines ของเขานั่นแหละครับ หรือพวกที่สร้างประสบการณ์ที่ไม่ดีให้กับคนดู ตัวอย่างเช่น
ค่ะ
คอนเทนต์ที่มีลายน้ำจากแอปอื่น อันนี้ชัดเจน TikTok ไม่อยากโปรโมทคู่แข่งอยู่แล้ว คอนเทนต์ที่สั้นมากๆ แล้วก็คุณภาพต่ำ เช่น มีแต่ภาพนิ่ง แล้วใส่เพลงเฉยๆ อันนี้มันไม่ค่อยมีคุณค่าอะไร ข้อมูลเท็จหรือข่าวปลอม อันนี้ก็แน่นอนว่าส่งผลเสียร้ายแรง เนื้อหาที่มันอันตรายหรือท้าทายสิ่งเสี่ยง อันนี้ก็ขัดกับเรื่องความปลอดภัย ภาพโป๊เปลือย หรือส่อไปในทางเพศ อันนี้ก็ผิดกฎเขาชัดเจน การพนัน ยาสูบ แอลกอฮอล์ที่นำเสนอแบบไม่เหมาะสมนะครับ อันนี้ก็มีข้อจำกัดตามกฎอยู่ เนื้อหาที่แสดงความเกลียดชังหรือ hate speech อันนี้ก็ขัดกับนโยบายสร้างชุมชนที่ปลอดภัยครับ
เข้าใจได้เลยค่ะ คือต้องสร้างสรรค์อยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัย แล้วก็กฎกติกาของแพลตฟอร์มเขาด้วย ทีนี้ลองย้อนกลับมาที่ตัวอย่างธุรกิจที่เราคุยกันตอนแรกนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจเวย์โปรตีน การปรับใช้เคล็ดลับพวกนี้ก็น่าจะเน้นไปที่
น่าจะเน้นการหา niche ที่ชัดเจนก่อนเลยครับ เช่นกลุ่มสร้างกล้ามเนื้อ หรือกลุ่มลดไขมัน แล้วก็ทำคอนเทนต์ที่ให้คุณค่าจริง ๆ เช่น สูตรอาหาร เคล็ดลับยังกิน ใช้ hook ที่น่าสนใจอย่าง before after หรือคำถามที่มันโดนใจ
ค่ะ
สร้างคอนเทนต์คุณภาพดี ภาพชัด เสียงชัด มีซับ ใช้ฟีเจอร์โต้ตอบอย่าง คิว แอนด์ เอ หรือ Stitch กับคลิปออกกำลังกายอื่น ๆ แล้วก็ต้องทำ SEO ด้วยคีย์เวิร์ดที่เกี่ยวข้องครับ เช่น เวย์โปรตีน สร้างกล้าม ลดไขมัน
ส่วนธุรกิจดูดวงหรือไพ่ยิปซีล่ะคะ น่าจะเน้นตรงไหนเป็นพิเศษ
ก็น่าจะเน้นการสร้าง community ผ่าน niche ที่ชัดเจนเหมือนกันครับ เช่น ความรัก การงาน การเงิน ใช้ hook ที่มันดึงดูดทางอารมณ์ อย่างคำถามจี้ใจ หรือการทำ Pick a Card
อืม Pick a Card นี่ฮิตมาก
ใช่ครับ แล้วก็ต้องสร้างคอนเทนต์คุณภาพสูงที่ดูน่าเชื่อถือ ภาพต้องสวย เสียงต้องดี ใช้ฟีเจอร์โต้ตอบเยอะ ๆ เลย Pick a Card Live คิว แอนด์ เอ Reply with Video พวกนี้ช่วยได้มาก
ค่ะ
แล้วก็แสดงความเป็นตัวเอง ความจริงใจออกมา ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับสำหรับธุรกิจบริการแบบนี้คือ call to action หรือ ซี ที เอ ที่ชัดเจน ต้องบอกผู้ชมเสมอว่าถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวเนี่ย ต้องทำยังไง ติดต่อที่ไหน ลิงก์อยู่ตรงไหน
เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะ หัวใจสำคัญก็คือการเข้าใจว่า TikTok เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับการตอบสนองของผู้ใช้หรือ user interaction มากที่สุดเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างคอนเทนต์ที่มันดึงดูด มีคุณภาพ ตรงกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์แล้วก็จริงใจที่สุด
ถูกต้องเลยครับ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็ต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้แหละ
ค่ะ
คือในเมื่อเราเห็นแนวโน้มว่าคนเริ่มใช้ TikTok เพื่อค้นหาข้อมูลกันมากขึ้นเรื่อยๆ คล้ายๆ กับที่เราใช้ Google เลยเนี่ยคำถามคือ
ค่ะ
ลักษณะของความเชี่ยวชาญหรือข้อมูลที่คนคาดหวังจะเจอใน TikTok เนี่ย มันจะเปลี่ยนไปไหม มันจะกลายเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการหาข้อมูลที่เอ่อลึกซึ้งขึ้น มากกว่าแค่ความบันเทิงผิวเผินหรือเปล่า แล้วเรื่องนี้มันจะส่งผลกระทบยังไงต่อครีเอเตอร์ที่ต้องการสร้างตัวตนในฐานะผู้เชี่ยวชาญใน niche ของตัวเองบนแพลตฟอร์มนี้ อันนี้น่าจับตามองมาครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าขบคิดมากจริง ๆ ค่ะสำหรับการเจาะลึกเรื่องอัลกอริทึม TikTok แล้วก็กลยุทธ์คอนเทนต์ในปี สองพันยี่สิบห้า วันนี้ก็เอ่อครบถ้วนทุกประเด็นแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ยินดีครับ
ใครฟังมาถึงจุดนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม subscribe ด้วยนะครับ